เมื่อก่อนนี่ไป อย่างไปเล่น กับพี่ศักรินทร์บุญยฤทธิ์เนี่ย ก็ไปเล่นคู่กับวงเพชรพินทอง
เพชรพินทอง
วงลูกทุ่งต่างจังหวัดสมัยก่อน
อ๋ออ่าฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับ
อ๋อ
ก็ไปเล่นด้วยกันไปเรื่อยๆเลย
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้า ในกรุงเทพ ก็มีงาน ส่วนมากจะเป็นแดนเนรมิตนะครับ
อืม
แดนเนรมิต
คือตอนนั้นก็กำลังบูมเลยแหละ
ใช่
คือตอนนั้นนี่ถือว่าเป็น
เขาจะมีดนตรีเสาร์อาทิตย์นะครับ
อืม
เออ
อืมอืมถือว่าเป็นช่วงยุคทองของวัยรุ่นของเราเลยป่ะคะ
ครับครับ
ตอนนั้นนี่เริ่มได้สตังค์แล้วใช่ไหมคะ
ครับเริ่ม
เริ่มหาเงินด้วยตัวเองได้แล้ว
ครับ
แล้วพอสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปแบบเนี้ยมีอะไรที่มาทำให้เราแบบเหมือนกับเฉยไฉหรือว่ามีเสเพลอะไรบ้างไหมคะ
มันก็มีอะครับ
เช่น
มันก็มี ก็มี อย่างเช่น ไปบางทีเราก็ต้องดื่ม
อืม
ก็ต้องมีพวกนี้
อืมก็ดื่ม
ครับ
ก็ดื่มกับเขาด้วย
ก็ดื่มดื่มแต่ดื่มไม่เยอะ
ดื่มแล้วความขี้อายของเราหายไหมคะ
ดื่มไม่เยอะก็เหมือนเดิมอะครับ
ไม่ดื่มแล้วไม่พูดเก่งขึ้นนะคะบางคนเขาดื่มเขาขี้อายพอดื่มแล้วเขาพูดเก่งขึ้น
อืมไม่อะครับ
ไม่เหรอคะ
เพราะว่าดื่มไม่เยอะเท่าไหร่
เรียบร้อยเหมือนเดิม อ๋อ นอกจากดื่มแล้วมีอย่างอื่นไหมคะเข้าไปย่องข้องเกี่ยวกับ บุหรี่ยาเสพติดอะไรป่ะคะ
บุหรี่มีครับบุหรี่
บุหรี่มีแต่ไม่ถึงขั้นยาเสพติด
บุหรี่นี่ตั้งแต่มัธยมแล้วอะ
อ๋อเหรอ
ครับ
โอ้โห
เพราะมัธยมคือเป็นเพราะเล่นดนตรีเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะว่าอย่างเราไปที่ต่างๆเงี้ย ทีไปถึงเขาก็อย่างสมัยก่อนเนี่ยทีเด็ก มัธยมปลายเขาก็จะข่มเด็กมัธยมต้นใช่ไหมถ้าเราไม่อยากให้เขาข่มบางทีมันต้องทำอะไรที่เรียกว่า
อืม อืม ว่าดูกะกันนะฮะ
ทำอะไรต้องดูซ่าหน่อยใช่ไหมเออเขาส่งบุหรี่ให้
เออดูซ่าหน่อย
รับเลย
อืม
สูบเลย
เนาะแล้วสุกเป็นไหมฮะ
ไม่เป็นก็ต้องเป็น
อ๋อ เฮ้ยก็แสดงว่าก็ไม่ได้แบบว่า เงียบแบบมีเงียบแบบมีอะไรเหมือนกันนะ แบบ
<laughs> มันต้องป้องกันตัวครับ
ป้องกันตัวเป็นการป้องกันตัว
คือจ่อยไม่ได้จ่อยเดี๋ยวเขา
อืม
โขกสับเอา
อืมแล้วเริ่มออกฤทธิ์ออกเดชเมื่อไหร่คะมีไหมฮะมีฤทธิ์มีเดชกับคนอื่นเขาบ้างไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่ค่อยมี
ไม่มี
ก็อย่างมากก็แค่เนี้ย
ครับ
อืม มีแล้วเวลาที่ไปเล่นตามที่ต่างๆเนี่ยถามจริงค่ะว่าแมคอินทอชเนี่ยมีสาวๆเข้ามาหาไหมคะ
ก็มีนะครับ ก็มีเยอะตามปกติครับ
มีเยอะตามปกติเขาส่วนใหญ่เขาเข้ามาหาใครบ้างฮะ
ครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็มีอูกับผม
ว้ายอมรับยอมรับด้วย
แล้วก็
แล้วพี่อู๋เขาเข้าตอนไหนเขาเข้ามาที่แมคอินทอชตอนไหนอะ
<laughs> อูเนี่ยเข้ามาตอนหลัง คือวงแม็กตอนแรกเนี่ย จะมีนักดนตรีรุ่นเก่าที่พอเปลี่ยนไปเนี่ย ผมก็จะดึง หมูกับปรินซ์เขาเข้ามาก่อน
พี่หมู
หมูกิติพันธ์มือกีตาร์ครับแล้วก็ปรินซ์มือเบสนะครับ
อ๋อพี่หมูกิติพันธ์อ่าอ่าอ่า อ๋อ
อันนั้นเป็นช่วงที่เปลี่ยนนักดนตรีค่อนข้างจะครั้งใหญ่
อืม
ผมก็ไปเจอหมูกับปรินซ์แล้วก็ดึงเข้ามาเล่นด้วยกัน
อืมอืม
แล้วก็พอหลังจากนั้นสักพักหนึ่ง มือคีย์บอร์ดเขาก็ลาออกไป ก็ไปเป็นอาจารย์ในสมัยก็จะเป็นอาจารย์จนถึงเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
แล้วเขาก็เลยหมูเขาก็เลยเขาไปช่วยงานที่ธรรมศาสตร์อยู่ ช่วยเล่นดนตรีนะครับ
ค่ะ
เขาก็เจออูเนี่ยแหละเห็น
อืม